ดูเหมือนแกจะมาจริงๆนะเจ้าน้องงั่ง วันนี้แหละเราจะแก้ไขสันดานชั่วๆนั่นให้เอง แหมแหมนี่ยังดื้อเหมือนเดิมเลยนะพี่ ทำไมเราไม่ออกไปตามลำพังเหมือนเมื่อวานนั้นล่ะ เจ้าน้องชาย แกชักจะหยิ่งผยองเกินไปแล้วนะเว้ย รู้จุดยืนของตัวเองซะมั่ง ฆ่ามัน ไม่ไหวไม่ไหว พี่ดูเหมือนว่าแกจะไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ผมจะไปครับ ผมนอนไม่หลับแน่ถ้าไม่ได้ซัดกระสุนเข้าเบ้าหน้ามัน มันบังอาจทำให้คุณหนูอับอาย มันถือเป็นการลูบคมพวกเรา ฉันไม่พานายไปกับพวกเราหรอก ทำไมล่ะ ผมช่วยคุณสู้ได้นะ รูท นายรู้ไหมว่าสิ่งนี้คืออะไร ไม่ครับ จีจี้ นี่นายเตรียมยาแอนตี้แร่เงินบริสุทธิ์เสร็จแล้วเหรอ แอนติบอดี Resident Evil เหรอ ใช่ ฉันเอามามากเกินพอในกรณีที่พวกเขาต้องการจะใช้มัน สำหรับแวมไพร์แร่เงินบริสุทธิ์ มันคือพิษร้ายแรง ถ้ามีใครได้รับบาดเจ็บจากอาวุธแร่เงินบริสุทธิ์ จะกระจายไปทั่วร่างกาย ถึงแม้จะเป็นแผลเล็กน้อยแต่ก็สามารถถึงฆาตได้ ในกรณีที่แวมไพร์โดนพิษแร่เงินบริสุทธิ์ ทางเดียวที่จะช่วยชีวิตได้คือการใช้ยาบางชนิด นั่นคือยาแอนตี้แร่เงินบริสุทธิ์ รูท และต้องแข็งแกร่งยิ่งกว่านี้ และต้องมีทักษะการต่อสู้ที่จะทำให้ได้ชัยชนะ นายก็น่าจะรู้นี่ การเตรียมพร้อม ความรู้ ประสบการณ์ และความตั้งใจที่จะสู้ มีหลายอย่างที่นายยังขาดอยู่ ถูกต้องแล้ว รูท เวลานี้ปล่อยให้เราจัดการเอง นอกจากนี้งานของนายคือการปกป้องคุณหนูไม่ใช่เหรอ ถูกต้องไหม ถ้าเข้าใจแล้วก็มุ่งหน้าไปที่ห้องของคุณหนูได้แล้ว เข้าใจแล้วครับ ทุกคนระวังตัวด้วย มาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับนะ พี่รูท หนูตกใจที่พี่รีบพุ่งออกไป แล้วพี่เจอสิ่งที่หาหรือยังคะ ยังเลยครับ แต่ผมจำได้ว่าต้องรีบมาที่นี่นะให้เร็วที่สุด เลยรีบกลับมา ใช่แล้วล่ะ งานของเราคือการปกป้องคุณหนู ตอนนี้เราทำได้แค่ภาวนาและรอให้นายท่านได้รับชัยชนะ ผมว่าคริสหน้าแดงแล้วนะ พูดอย่างเงี้ย ดูเหมือนจะทำได้ดีกว่าครั้งที่แล้วนะ รู้สึกประทับใจเลยอ่ะ มันยังเร็วไปที่นายจะมาทำอะไรแบบนี้ ไปฝึกมาเพิ่มก่อนนะ รูททางเรายังแข็งแกร่งกว่านี้อีก เอาล่ะ ฉันจะใช้เจ้านี่โจมตีแล้วนะ แก แกมันปีศาจ นายหญิง ขออภัยครับที่มาสาย ไม่เป็นไรหรอก เขาไม่ได้ออกแรงแบบนี้มานานแล้ว แต่สถานการณ์นี้มันอะไรกัน นี่มันก็เหมือนกับครั้งที่แล้ว ถ้าพวกมันไม่มีไพ่ตายอะไรซ่อนอยู่ พวกมันคงจะไม่มาโจมตีพวกเราเช่นนี้ จีจี้ ช่วยจับตามองการเคลื่อนไหวของศัตรูที มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ นายหญิงนี่น่าทึ่งจริงๆ แต่ว่า ไอ้บางอย่างที่ว่ามันมาได้มาจากแถวศัตรูหรอกนะ จีจี้ นาย ขออภัยด้วยครับ นายหญิง แลกเงินบริสุทธิ์ งั้นเหรอ นี่มันเป็นความอัปยศ คุณหนูปลอดภัยดีนะครับ คุณแมรี่ แพ้ นายท่าน แพ้แล้ว จีจี้ทรยศพวกเรา คุณแมรี่พูดอะไรนะครับ ช่วยใจเย็นลงก่อนแล้วค่อย ฉันไม่ได้โกหก จีจี้ทรยศพวกเรา และนายท่านก็พ่ายแพ้แล้ว จีจี้สับเปลี่ยนยาแอนตี้แร่เงินบริสุทธิ์เป็นของปลอม แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ดาบที่อาบแร่เงินบริสุทธิ์แทงนายหญิง นายท่านจึงยอมจำนนเพื่อรักษาชีวิตนายหญิง เขาน่ะเหรอ ไม่นะ มันต้องเป็นเรื่องโกหก ไม่มีทางที่คุณจีจี้จะทำแบบนั้น มันต้องมีอะไรผิดพลาด รูท รูท คุณจีจี้จงรักภักดีต่อนายท่านและนายหญิง เขาปฏิบัติต่อคุณหนูเปรียบเหมือนลูกสาวของตน รูท ตั้งสติก่อน เป้าหมายต่อไปของพวกมันต้องเป็นคุณหนู คุณหนูเหรอ นั่นสิ เรากำลังทำอะไรอยู่ ต้องตั้งสติก่อน งานของเราคือการปกป้องคุณหนู ไม่มีอะไรสำคัญมากกว่านี้อีกแล้ว รูท นายจะต้องพาคุณหนูหนีไปให้ไกล ทำไมถึงต้องทำแบบนั้น จะให้ผมทิ้งทุกคนแล้วหนีไปงั้นเหรอ ผมจะอยู่ที่นี่แล้วต่อสู้ ผมการันตีได้เลยว่าคุณหนูจะปลอดภัย พวกเราคงยื้อไว้ได้ไม่นาน ถ้าหากนายท่านและคุณหนูถูกพาตัวไป พวกเรานั้นคงจะเหลือแค่ความสิ้นหวัง มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ที่จะให้คุณหนูหนีไปได้อย่างปลอดภัย ท่ามกลางพวกเราที่ยังเหลืออยู่ นายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะงั้นนายจึงมีโอกาสที่จะหนีพ้นจากการไล่ล่าของพวกมันมากที่สุด มีแค่นายเพียงคนเดียวที่สามารถปกป้องคุณหนูได้ ฉันขอร้องละ รูท ไปเถอะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคที่สุดแสนจะยากเย็นอยู่ภายหน้า แต่นายต้องปกป้องคุณหนูโดยไม่พลาด ฉันขอร้องละ คุณจีจี้ เข้าใจแล้วครับ นั่นเป็นสิ่งที่มีแต่ผมเท่านั้นที่ทำได้สินะ ผมจะทำหน้าที่ให้ลุล่วงเอง พวกเราจะซื้อเวลาให้เอง ขอฝากคุณหนูด้วย คุณหนูคะ ท่านต้องเตรียมตัวหนี คุณหนู เราไม่มีเวลาแล้ว ท่านต้องรีบแล้วนะคะ คุณหนูประทานโทษด้วยนะครับ คุณแมรี่ คุณเมล ผมจะปกป้องคุณหนูให้ได้อย่างแน่นอน ถึงแม้พวกเขาจะพยายามซื้อเวลาให้พวกเราด้วยชีวิต และแม้ว่าเราจะรีบมุ่งเข้ามาในป่าเพื่อซ่อนตัวจากพวกมันก็ตาม ทำไมพวกมันถึงตามเราทันกัน แต่อย่างน้อยท่ามกลางความโชคร้ายนี้ พวกมันยังคิดว่าเราเป็นเด็กเหลือขอที่ไม่มีความสามารถทางด้านเวทมนต์ แต่ฉันมีลูกซองแฝดโว้ย ไม่ยอมจบลงตรงนี้หรอก ฉันจะต้องพาคุณหนูผ่านที่นี่ไปให้ได้ ดูเหมือนเราจะสลัดพวกมันหลุดแล้วนะ คุณหนูครับ เรามาพักที่นี่กันสักหน่อยดีกว่านะครับ นั่นใครกัน ฉันให้นายพักเท่าที่ต้องการเลย ในคฤหาสน์ของพ่อฉันน่ะนะ ยอดไปเลยสำหรับเจ้าพวกหมาขี้แพ้ นายนี่ทำให้ฉันประหลาดใจเลย ที่ผ่านคนของฉันมาได้ทั้งหมดและหาฉันเจอ ถึงพวกมันจะเรียกตัวเองว่าจอมเวท แต่พวกมันก็เป็นแค่กลุ่มคนโง่ๆเท่านั้น ทำไมแกถึงมาอยู่ที่นี่ นั่นคือสิ่งที่เขียนอยู่บนใบหน้าของนาย ในสถานการณ์แบบนี้ที่ปลอดภัย มันจะต้องเป็นทวีปอื่น และถ้านายต้องการไปยังท่าเรือโดยไม่เจ็บตัว แล้วก็ต้องไปเส้นทางอื่นโดยผ่านป่าไป ถูกต้องไหมล่ะ ถูกเพงเลย แผนที่เราวางไว้คือเราจะมุ่งหน้าไปยังเมืองท่า และขอความช่วยเหลือจากลาโน่ที่โรงค้าทาส และไม่มีทางที่จะซ่อนตัวได้นอกจากการเข้ามายังภายในป่า เจ้านี่มันดูออกหมด แล้วมันดักซุ่มโจมตีเรา ถ้านายคิดแบบนั้นจริงๆ ฉันนี่ดวงดีชะมัด ถ้าฉันชิงคิสมาได้ คุณพ่อจะคิดถึงความรู้สึกของฉันมากยิ่งขึ้น ฉันรู้ว่าตัวเองนั้นเป็นตัวตนที่ถูกเลือกโดยสวรรค์ และก็ ไม่ไหวไม่ไหว มาวิ่งหนีในขณะที่คนอื่นกำลังพูดอยู่นี่ คนที่ไม่มีมารยาทสมควรต้องถูกลงโทษไม่ใช่เหรอ เร็วมาก ความเร็วในระดับเดียวกับนายท่านเลย ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ว่าต่อต้านไปก็ไร้ประโยชน์น่ะ เอาละ ส่งคุณหนูคริสมาได้แล้ว ใครจะไปให้คนอย่างแก ฉันที่ฉันที่ได้รับฝากคุณหนูไว้เนี่ยนะ เฮ้อ ไม่มีทาง นี่แหละนะ ทำไมฉันถึงไม่ชอบพวกตอกตอกต่อย ที่ไม่ได้รับการศึกษาที่เหมาะสม ฉันไม่ชอบเลยเพราะนายไม่รู้จักจุดยืนตัวเอง ฉันบอกว่าส่งเธอมาให้ฉัน เพียงแค่คุณหนูคริสนั่นนะ ต้นต่อของความเร็วและความแข็งแกร่งที่ยากเกินกว่าจะเอาชนะได้ของเขาคืออะไรกัน โอเค ขอบคุณครับที่รับชมครับ ก็ <laughs> อากาศร้อนมาก นี่ นี่อัดต่อจากวันนี้เลยนะ ตอนที่แล้วอัดต่อจากตอนที่แล้วเลย โอเค ขอบคุณครับที่รับชม เดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยได้สู้กันแน่นอน สู้กันแบบ <laughs> โอเค พอแค่นี้แหละแล้วกันนะ ไม่ไหวละ ร้อน ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ครับในตอนหน้า สวัสดีครับผม โอเค